ตลาดสะเทือนเจาะลึกเทคโนโลยีใหม่ขุมพลัง REEV จาก DEEPAL วิ่งได้เป็นพันโลพร้อมท้าชนรถไฮบริดทุกค่าย ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ช้างอานค่ายรถยักษ์ใหญ่จากจีนเตรียมเปิดตัวรถรุ่นใหม่ในไทย ที่ไม่ได้มาพร้อมแค่ขุมพลังไฟฟ้าล้วน บี อี วี เพียงอย่างเดียว แต่ยังมีทางเลือกขุมพลัง REEV พร้อมตีตลาดรถไฮบริดเข้ามาอีกด้วย แต่ทุกคนคงสงสัยกันว่าขุมพลัง REEV นั้นคืออะไร คลิปนี้ที่สุดเลยจะมาเจาะลึกกันว่ารถขุมพลัง REEV เป็นยังไง แต่กับรถไฟฟ้าล้วนหรือไม่ ดีกว่ารถไฮบริดทั่วไปไหม พร้อมรีวิวการขับขี่จากต่างประเทศอีกเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ REEV ย่อมาจากคำว่า Range Extended Electric Vehicle เป็นรถพลังงานใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียว รถแบบนี้ช่วยแก้ปัญหาของรถไฟฟ้า บี อี วี ที่ต้องเสียบปลั๊กรอชาร์จไฟนานๆได้ นอกจาก REEV จะสามารถชาร์จได้แบบรถไฟฟ้าปกติแล้ว ยังมีเครื่องยนต์ช่วยปั่นไฟด้วย แต่เมื่อรถสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ทั้งจากการเสียบปลั๊กและจากเครื่องยนต์นั่นเอง หลักการทำงานของขุมพลัง REEV นั้นคล้ายกันกับระบบของรถไฮบริด แต่ต่างกันตรงที่ขุมพลัง REEV จะเสียบปลั๊กชาร์จไฟได้และมีแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่กว่า สามารถวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ไกลขึ้น เทคโนโลยีขุมพลัง REEV หลายคนจะคุ้นหูกับคำว่า อี อาร์ อี วี ซึ่งใช้เรียกชื่อขุมพลังประเภทนี้เช่นกัน แต่ REEV จะเป็นชื่อเฉพาะของทางฉางอันเท่านั้นนะครับ ถ้าถามว่าจุดเด่นและความน่าสนใจของขุมพลัง REEV นั้นมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือตัวรถสามารถขับขี่ได้เหมือนรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะระบบนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว มีแรงบิดทันทีไม่ต้องรอรอบ เครื่องยนต์มีไว้เพื่อปั่นไฟเท่านั้น จุดเด่นต่อมาคือความยืดหยุ่นในการใช้งาน เพราะรถ REEV ไม่ได้เติมพลังงานด้วยการชาร์จไฟหรือเติมน้ำมันเพียงอย่างเดียว แต่ทำได้ถึง สอง อย่างที่ว่ามาเลย แต่เมื่อเราสามารถเลือกได้ตามความสะดวก และระยะทางรวมจากน้ำมันและไฟฟ้าก็เพียงพอสำหรับการเดินทางไกลไปต่างจังหวัดได้แน่ๆ จุดเด่นถัดมาคือการดูแลรักษาที่ใกล้เคียงกันกับรถไฮบริด เอช อี วี เพราะขุมพลัง REEV จะมีชิ้นส่วนที่น้อยกว่า เพราะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียว และส่วนของเครื่องยนต์ที่ปั่นไฟเข้าแบตจะทำงานในรอบคงที่ไม่ค่อยมีการเค้นรอบ ค่าใช้จ่ายในการ maintenance ของ REEV จึงต่ำกว่า เอช อี วี นั่นเอง และอีกจุดเด่นหนึ่งของขุมพลัง REEV คือเหมาะกับการเดินทางไกลสุดๆ ด้วยความยืดหยุ่นในการเติมพลังงานที่ทำได้ถึง สอง อย่าง เมื่อแบตหมดเครื่องยนต์ก็สามารถปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่เพิ่มระยะทางได้อีก รถ REEV หลายรุ่นสามารถเพิ่มระยะทางได้ระดับ หนึ่งพัน กิโลเมตรแบบสบายๆ ขับยิงยาวได้ไม่ต้องแวะพักบ่อยๆกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะพาไปเจาะลึกระบบพร้อมรีวิวลองขับจริงรถขุมพลัง REEV กันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องที่สุดทั้งทีถ้าจะเล่าแค่จุดเด่นของขุมพลัง REEV ก็ยังไงยังไงอยู่ เราเลยจะพาทุกคนไปดูกันว่าเทคโนโลยีเบื้องหลังมีอะไรกันบ้าง ต้องบอกทุกคนว่าระบบ REEV จะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ได้แก่ส่วน Range Extender ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าและแบตเตอรี่ที่เอาไว้กักเก็บพลังงาน เริ่มกันที่ส่วน Range Extender กันก่อน ประกอบไปด้วยเครื่องยนต์และ Generator ที่ทำหน้าที่ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่ ขอยกตัวอย่างหนึ่งในขุมพลัง REEV ของรถในเครือฉางอันที่จีน จะมาพร้อมกับเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่มีอัตราส่วน Stroke to Bore อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า และอัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ สิบสาม ต่อ หนึ่ง ถือว่าสูงเลยทีเดียว เป็นเครื่องยนต์แบบ Atkinson Cycle มีการควบคุมอุณหภูมิกระบอกสูบให้คงที่ และมีการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยออกแบบให้มีการสูญเสียพลังงานให้น้อยที่สุด ด้วยการออกแบบชิ้นส่วนที่ลดการเสียดสี แต่ยังใช้น้ำมันเครื่องที่มีความหนืดต่ำ ช่วยให้เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้เครื่องยนต์ของทางฉางอานยังออกแบบมาให้มีเสียงและการสั่นสะเทือนให้น้อยที่สุด ด้วยเทคนิคลดการเสียดสีต่างๆ รวมถึงการออกแบบโครงสร้างส่วนประกอบของเครื่อง ตั้งแต่กระบอกสูบหัวสูบและระบบไอเสียให้เป็นไปอย่างที่ต้องการมากที่สุด อีกส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ generator ซึ่งเป็นส่วนที่ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่โดยตรง ตัว generator จากระบบ REEV ของฉางอัน จะเน้นที่การปั่นไฟให้ได้มาก แต่มีเสียงรบกวนและการสั่นสะเทือนที่น้อย โดยจะอยู่ติดกับเครื่องยนต์โดยตรงเพื่อลดการสูญเสียพลังงาน ภายใน generator มีจำนวน pole ที่มากทำให้ปั่นไฟได้อย่างเต็มที่ ชิ้นส่วนยังหล่อด้วยเทคนิค Integrated Casting ช่วยลดจำนวนชิ้นส่วนแถมยังเพิ่มความแข็งแรงของ part ชิ้นนั้น ส่งผลให้ generator มีประสิทธิภาพสูงรวมถึงลดเสียงรบกวนและการสั่นสะเทือน และยังมีกล่องอัจฉริยะ เอ้ย อัจฉริยะ Intelligent Control Module ซึ่งช่วยให้ generator ทำงานร่วมกับรอบเครื่องยนต์ให้สัมพันธ์กันด้วยเทคนิค พี ดับเบิลยู เอ็ม ช่วยเรื่องประสิทธิภาพและลดการสูญเสียพลังงาน และคุมรอบเครื่องยนต์ไม่ให้สูงจนเกินไป เมื่อทั้งเครื่องยนต์และ generator ทำงานร่วมกันจะให้ประสิทธิภาพการปั่นไฟอยู่ที่น้ำมัน หนึ่ง ลิตรต่อไฟ สามจุดสาม กิโลวัตต์อาวเรียกได้ว่าส่วน Range Extender ออกแบบมาเพื่อปั่นไฟให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด แต่ทำงานได้เงียบที่สุดนั่นเอง ถัดมาส่วนที่ สอง กับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าหรือ e-drive ส่วนนี้คือส่วนที่ขับเคลื่อนล้อโดยตรงทำให้รถ REEV ได้ feel เหมือนขับรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบ e-drive จะยังคงคอนเซปต์ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด แต่ทำงานแบบเงียบไร้เสียงรบกวน เริ่มด้วยเรื่องของประสิทธิภาพ มอเตอร์ไฟฟ้าจะประกอบด้วยส่วนที่อยู่เฉยๆ คือสเตเตอร์ และส่วนที่หมุนได้คือโรเตอร์ โดยฉางอันต้องการควบคุมอุณหภูมิของโรเตอร์ไม่ให้เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เพราะถ้าเกินประสิทธิภาพจะลดลงแบบพวบๆกันเลย และระบบ e-drive ของฉางอันเขาให้กำลังสูงใช้ได้เลยอย่างในรถ เอส ยู วี คันไม่ใหญ่ให้กำลังมากถึง สองร้อยสิบแปด แรงม้าจี๊ดจ๊าดสะใจไม่เบา ต่อมาจะเป็นเรื่องของความเงียบในการทำงาน ฉางอันดีไซน์ชิ้นส่วนของมอเตอร์ขับเคลื่อนให้มีความแข็งแรงเพื่อป้องกันการสั่นสะเทือน ทั้งเคสของมอเตอร์ สเตเตอร์ โรเตอร์ และระบบเกียร์อย่าง reducer ช่วยให้การทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้ามีระดับ เอ็น วี เอช น้อยที่สุด และมอเตอร์ต้องทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและลดการสูญเสียพลังงานให้ได้มากที่สุด ทางฉางอันเคลมว่ามอเตอร์ตัวนี้มี Peak Efficiency สูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมี Average Efficiency ประสิทธิภาพเฉลี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ส่วนสุดท้ายส่วนที่ สาม ของเทคโนโลยี REEV จะมาพร้อมกับ Golden Shield Battery แม้แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าไม่ธรรมดา ซึ่งทางฉางอันบอกว่าสามารถใช้ได้ยาวนานและปลอดภัย เริ่มจากตัวแบตเตอรี่ที่มีวงจรชีวิต Battery Life Cycle ถึง ห้าพัน ครั้ง สามารถขับได้กว่า หกแสน กิโลเมตร ด้วยการปรับปรุงวัสดุและส่วนประกอบภายในแบตให้ดีขึ้น ในส่วนของความปลอดภัย ตัวแบตมาพร้อมเทคโนโลยีที่ช่วยทนความร้อนมากขึ้นจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปเป็น สองร้อย องศาเซลเซียส และเทคโนโลยีที่เพิ่มเสถียรภาพทางความร้อนมากขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ และยังมีระบบที่คอยเช็คความปลอดภัยตัวแบตอยู่ตลอดเวลาทั้งแบบ Active และ Passive ส่วนโครงสร้างแพ็คแบตเตอรี่ก็ประกอบด้วยเหล็กกล้า และเทคโนโลยีป้องกันแบตด้วยอลูมิเนียมแบบรังผึ้ง การออกแบบซีลแบตเตอรี่ความดันสูง และเทคโนโลยีอื่นๆอีกมากมาย ที่จะช่วยเสริมความปลอดภัยของแบตเตอรี่แบบจัดเต็ม การทำงานของระบบ REEV จะมีทั้งหมด สี่ โหมดตามการขับขี่ โหมดแรก Idling Mode โหมดขณะที่ตัวรถจอดอยู่เฉยๆ เครื่องยนต์อาจจะปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียวในกรณีที่แบตเตอรี่อยู่ในระดับต่ำ อี วี Mode คือโหมดการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า แบตเตอรี่จะให้พลังงานแก่มอเตอร์ e-drive เพื่อขับเคลื่อนตัวรถ โหมดที่ สาม Extended Mode โหมดขยายระยะทาง เครื่องยนต์และเจเนเรเตอร์สามารถปั่นไฟเก็บเข้าแบตเตอรี่พร้อมกับขับเคลื่อนล้อผ่านมอเตอร์ไฟฟ้าได้เลย และโหมดสุดท้ายโหมดที่ สี่ Regenerative Mode โหมดที่ใช้มอเตอร์หน่วงความเร็วจากล้อมาปั่นไฟเก็บเข้าแบตเตอรี่เหมือนกับรถไฟฟ้าทั่วไปนั่นเอง เรามาถึงตรงนี้หลายคนก็อาจจะงงว่าขุมพลัง REEV ต่างกับระบบไฮบริดแบบอื่นทั่วไปยังไง ระบบ REEV จะขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าโดยตรง ทำให้การทำงานมีความราบรื่นไร้รอยต่อ อาจจะได้ยินการทำงานของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าเบาๆเท่านั้น ต่างจากระบบไฮบริดแบบอื่น ได้แก่ เอช อี วี และ พี เอช อี วี ที่เครื่องยนต์สามารถส่งกำลังมาลงล้อเพื่อช่วยขับเคลื่อนตัวรถได้ด้วย ชิ้นส่วนในการดูแลรักษาก็อาจจะมากกว่านิดนึง เรามาถึงจุดนี้หลายคนอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ว่ารถขุมพลัง REEV จากทางฉางอันขับจริงจะเป็นยังไง เด็ดได้ที่เขาว่าไว้ไหมโม้กันหรือเปล่า เราเลยอยากพาทุกคนไปดู preview ขับจริงจากต่างประเทศ กับรถรุ่นใหม่ในเครือฉางอันอย่าง DEEPAL เอส โอ ไฟว์ ครั้งนี้มาจากช่อง The Right Car Australia เป็นการ preview ขับรถขุมพลัง REEV สเปคจีนในประเทศจีนให้รู้กันไปเลย DEEPAL เอส โอ ไฟว์ เป็นรถที่มีขนาดเล็กกว่า เอส โอ เซเว่น ลงมาอีกไซส์หนึ่ง สเปคจีนตัวรถจะมีความยาว สี่จุดหกสอง เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้า สูง หนึ่งจุดหก ระยะฐานล้อยาวถึง สองจุดแปดแปด เมตร ซึ่งถือเป็นคู่แข่งกับ บี วาย ดี Atto สาม และ Geely อี เอ็กซ์ ไฟว์ ที่เพิ่งเปิดตัวในบ้านเรา ในรุ่นขุมพลัง REEV สเปคจีนจะประกอบไปด้วยเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้า ทำหน้าที่ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียว ตัวรถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแรงสุดถึง สองร้อยสิบแปด ม้า แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง จับคู่กับแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี จาก ซี เอ ที แอล ขนาด ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปด กิโลวัตต์อาว วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง สองร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ของจีน เมื่อรวมทั้งระบบมีน้ำมันเต็มถังจะวิ่งได้ไกลสุดถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร ตามมาตรฐานเดียวกัน และทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน เจ็ดจุดเก้า วินาที พอได้ลองขับเจ้า เอส โอ ไฟว์ ขุมพลัง REEV ในสนามปิดแบบสั้นๆ ที่จำลองสถานการณ์ต่างๆ ทั้งทางเรียบทั้งขรุขระ แม้จะไม่สามารถทดสอบได้เหมือนกันขับบนถนนจริงทั้งหมด แต่ทำให้สามารถจับอาการของตัวรถได้บ้าง เขาบอกว่าพวงมาลัยของรถไม่ได้เน้นคมบาดนิ้ว แต่เน้นความคล่องตัว การขับขี่โดยรวมให้ความสบาย ค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียวคนรีวิวยังเสริมอีกว่าคันที่ขับอยู่เป็นรุ่นขุมพลัง REEV ซึ่งเหมาะกับคนที่ต้องการขับขี่แบบรถไฟฟ้า แต่ยังกังวลเรื่องระยะทาง อย่างคันนี้สามารถวิ่งโหมดไฟฟ้าล้วนได้ราว สองร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอแล้ว แต่ถ้าจำเป็นต้องเดินทางไกล เครื่องยนต์ก็สามารถปั่นไฟเสริมเข้าแบตเตอรี่ให้ขับต่อไปได้อีก เขาประทับใจขุมพลังนี้ตั้งแต่การเร่ง การขับแบบ cruising ไปเรื่อยๆ ด้วยความเร็วคงที่ รู้สึกว่าตัวรถถูกปรับจูนมาอย่างดี คันเร่งของรถตอบสนองติดเท้าได้ดีมาก แม้ตัวรถจะมีน้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมก็ตาม แน่นอนว่ารถคันนี้มีระบบ Regenerative Braking ซึ่งเป็นการชะลอความเร็วของตัวรถและปั่นไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ไม่ต้องใช้ผ้าเบรก ก็ประทับใจใน feeling เบรกของเจ้า เอส โอ ไฟว์ คันนี้ว่ามีการตอบสนองที่ดีกว่ารถไฟฟ้าหลากหลายรุ่น นอกจากนี้ตัวรถยังมีทัศนวิสัยที่ดีทั้งด้านหน้าด้านหลังกระจกข้าง รวมถึงมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน ถือว่าประสบการณ์การขับรถขุมพลัง REEV ของเขาน่าประทับใจเลยทีเดียว จากที่เล่ามาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าขุมพลัง REEV ของทางฉางอันช่วยแก้ pain point ให้กับคนที่อยากซื้อรถในยุคนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นอกจากจะได้ feeling การขับขี่แบบรถไฟฟ้าแล้ว ยังเลือกได้ว่าจะเติมพลังงานด้วยการชาร์จไฟเสียบปลั๊กหรือเติมน้ำมันตัวรถได้ด้วย ถือได้ว่าขุมพลัง REEV เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่ต้องการการขับขี่แบบรถไฟฟ้าล้วน BEV แต่ยังกังวลเรื่องระยะทาง หรือมีอาชีพที่เร่งรีบและต้องเปลี่ยนแผนการเดินทางบ่อยๆ ช่วยตอบโจทย์ลูกค้าที่มีความต้องการหลากหลายมากยิ่งขึ้น แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าขุมพลัง REEV เป็นยังไงกันบ้าง น่าสนใจไหม มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ